สวัสดีครับผมประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราได้ทำงานให้ชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี โดยการร่วมมือกันระหว่าง เจ้าหน้าที่สมาชิกสภาเทศบาลและก็ผู้บริหาร หลังจากสภาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีให้ความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 แล้ว ต้องเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาเห็นชอบ เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบ ก็จะส่งร่างกลับมาให้ประธานสภา ในขณะที่ประธานสภาก็แจ้งให้ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศเป็นเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 2565 ซึ่งก็จะสามารถนำมาใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2564 จนถึง 30 กันยา 2565 เมื่อเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีมีผลบังคับแล้วกับผมและผู้บริหารตลอดจนสมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับจะพยายามดูแลการใช้จ่ายเงินของพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีให้เกิดประโยชน์สุขต่อพี่น้องประชาชน เป้าหมายของเราคือเพื่อชีวิตที่ดีกว่าจับมือและก้าวไปด้วยกันภายใต้วิสัยทัศน์มีธรรมาภิบาลทำงานเพื่อประชาชนขอบคุณมากครับ